Action
โป้งจอดครับตามมาจากนู่นเลยครับ
ครับ
วงเวียนลิงอ่ะเขาเรียกวงเวียนพัฒนาการหลักสี่บางเขนนะครับ
หลักสี่ฮะผมเป็นหลักสี่ฮะ
ตามมาปุ๊บมาเจอโป้งจอดนะครับ ผมก็เลยตามมาถึงที่นี่
ครับ
ไอ้ที่ผมสงสัยไม่มีอะไรนะฮะคือคือผมสงสัยคนคนนี้รูปในเนี้ยผมอยากเจอตัวจริงๆอ่ะตัวเป็นไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้ามีชีวิตอยู่เดี๋ยวต้องไปไหว้กันนะครับ เดี๋ยวนี้ผมขอสารพรรณนาก่อนว่าเอ่อผลิตภัณฑ์นี้มันสุดติ่งกระดิ่งเป็ดขนาดไหนครับ
ครับผม
อันนี้คือชูชูร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เลย
โอ้โหสุดยอด
สบู่โป้งเจาะ
คือจริงๆผมไม่เคยใช้สบู่อาบน้ำเลยนะฮะ
เปียว
คือไม่อาบน้ำเลยใช่ไหม
ไม่เคยไม่อืมนะเจ๋งไม่เคยอาบน้ำนะฮะวันนี้เรา
แต่แวบ เดี๋ยวใส่ซาวให้แล้วเดี๋ยว
เราเรามานี่คือเราเราไม่ไม่ได้มาซื้อของนะฮะเราจะมาขอฟรีอ่ะจริงๆแล้วนะฮะแต่ว่าด้วยน้ำใจของผมผมมีคนมีตังค์อ่ะ
อิ๋ว มีเอฟเฟกต์ด้วย
ไม่มีปัญหาหยิบไปเลยฮะเพราะจะให้รายการจ่ายนะฮะ
เอา
ไม่มีปัญหา หมดนี้เท่าไหร่ฮะ
อ่าข้างละสามสิบ
ไม่
สี่สิบอ้าวสี่สิบเหรอพี่
อย่าอ้าวอย่าโกหกนะสามสิบผมซื้อหมดเลยนะเนี่ย
ข้างละสี่สิบ
แต่ถ้าสี่สิบผมไม่เอากล่องลดเท่าไหร่ฮะ
อ่าเหลือเท่าไหร่พี่เหลือสามสิบ
โอ้โหไม่เอาหรอกจะมากล่องนี่ผมอีกสิบปียี่สิบปี
เพื่อกล่องเพื่อกล่องเลยนะเนี่ย
อีกสิบปียี่สิบปีกล่องนี้ฮะมูลค่าจะมีทั้งสองสามพันนะฮะ
ปิ๋ว
เอาไปส่งซื้อไปนะฮะเพิ่งสี่สิบบาทเลยได้ถูกโอ้โหซื้อที่ไหนไม่ได้หรอกใช้ไม่มีวันหมดนะฮะถ้าเก็บไว้ในตู้ไม่มีหมดเพราะผมเป็นคนไม่อาบน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเจ้าของตัวเป็นนะฮะเพราะว่า
อืม
ผมชอบอ่ะ โป้งจอดทีแรกผมนึกว่าขายถุงยางที่ยาวชูกำลังนะฮะแต่ไม่ใช่อันนี้สบู่เพื่อ คือจริงๆแล้วเอ่อชื่อชื่อเดิมๆก็คือชื่อ ชื่อคุณแม่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อป้าต้อยค่ะ
เออ อันนี้ชื่อคุณแม่ป้าต้อยไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้องนะฮะแต่ชื่อป้าต้อยนะครับแต่ คนคนนี้นะเห็นสวยขนาดนี้นะเดี๋ยวดูตัวเป็นๆนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาตอนนี้อายุประมาณสักเจ็ดสิบกว่า ถ้าผมดูจากทรงแล้วเนี่ยเอ่อทำมาตั้งสมัยตอนนั้นหกสิบนิดๆผมดูจากทรงนะแกนี่เอา
ไปถ่ายป้าก่อนป้า
เอามาแล้ว
ขึ้นมานะครับเฮ้ยแล้วนี่อะไรวะเนี่ยเนี่ย โอ้ไม่สมคุณสุดติ่งกันอีกเป็น
เฮ้ย ว่านเอ็นเหลืองสูตรพิเศษ
นะ นี่
นี่นี่แหละยาชูกำลังที่พี่ต้องใช้เลย
แล้วใช้ไงวะเนี่ยครับพี่
เหน็บหูพี่เนี่ย
เนี่ยโหเป็นเนี่ยทั้งเป็นอะไรอะ
เปียว
ลองดูเนี่ยแล้วทำไมทางเนี้ย
อ่ะเทคทีมไม่ตะเกียว Action
โอ้โห ไม่ใช่เพราะสบู่นะฮะยาสีฟันนี่ยังสุดติ่งกระดิ่งเป็ดเลยนะฮะอันนี้ประหยัดประหยัดสุดยอดเลยนะฮะวิธีใช้เลยครับเราก็บีบมาที่มือนะฮะแล้วก็สีเงี้ย พี่นัท
ใช้ยังพี่ใช้ยัง
เกือบว่าใช้แล้ว
ใช้ละ โอ้ถ้าอย่างนี้เหรอ
แต่ไม่ได้ใช้อันนี้ล้อเล่นแต่ที่ของดีเขาบอกว่าใช้เท่าเม็ดถั่วเขียวนะฮะเนี่ยกล่องหนึ่งใช้ประมาณปีหนึ่ง นะครับถ้าจะสองปีก็ก็ต้องใช้ครึ่งเม็ดถั่วเขียวนะฮะแล้วก็พอแปรงแล้วเนี่ยเราก็อมแล้วก็เก็บไว้แล้วก็เอามาแปรงใหม่
เปียว เต้แวด
สุดยอดจริงๆเลยชอบเอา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  ซื้อของฟรีอ่ะเอาเถอะ
ป้าต้อยเหมือนกัน ป้าต้อยเหมือนกัน
ป้าต้อยนี่เกิดมาเพื่อการนี้เลยนะเพราะว่าทำเกี่ยวกับสมุนไพรแกต้นตำรับเลยแล้วก็ แกใช้มาปัจจุบันนะฮะแกอายุร่วมร้อยนะฮะแต่ดูแล้วคือเปล่งปลั่งสิวโสไม่มีเลยนะฮะดูจากในรูปนี่เนียนเลย ผมมีความใฝ่ฝันนะที่ผมจะมาใช้ผลิตผลิตภัณฑ์นี้มา
สมุนไพร
สมุนไพรผลิตภัณฑ์สูตรนี่สมุนไพรโบราณเลยนะครับที่เรามานำเสนอเนี่ยเพื่อจะลงซึ่งสมุนไพรไทยโอ้โหมันสุดยอดอยู่แล้วนะฮะผมก็จะเปลี่ยนรูปของป้าต้อยออกแล้วก็เอาตัวผมไปเอง
แมว
ทำกิจการไว้เองครับ
มี เอส เอส จากทางบ้านครับป้าต้อยไปเหลือป้าเชงวะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าคนละเจ้ากัน
พี่น้องอ่ะ
แต่แวด
พี่น้องอ่ะ
อืมก็สุดยอด
โอเค
สมุนไพรเยอะ